เมื่อ MEGA โดนพม่าทุบ สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับวันนี้จะมาพูดเรื่องหุ้น MEGA ครับ ซึ่งผมว่าหุ้น MEGA เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนโดยเฉพาะถ้าเป็นสาย Fundamental ครับ น่าจะสนใจกันค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าผมไปถามใครเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะลงทุนหรือว่าไม่ลงทุนก็ตามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า MEGA เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมอยากจะทำคลิปมานานแล้วครับ เพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมยาของบ้านเราได้ค่อนข้างดีครับ แล้วตัวหุ้น MEGA เนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของมันครับในแง่ของ Fundamental คือมันโดดเด่นทางด้านเนี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น choice หนึ่งที่อยากเอามาทำครับ แล้วก็มาถึงคิวของมันในคลิปนี้นั่นเองครับ แต่ทีเนี้ยผมบอกก่อนว่าเจ้าหุ้น MEGA นะมันเป็นหุ้นยาครับ มันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาอาหารเสริมแบบเนี้ย ซึ่งรายละเอียดเชิงลึกอ่ะมันมีค่อนข้างมากครับ ถ้าเกิดจะจำแนกเป็นรายละเอียดอ่ะคือแบบมีให้ศึกษาแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการแบบเหมือนผมมารวบตึงให้มากกว่าครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเจาะต่อเองนะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ทั้งเรื่องสิทธิบัตร ทั้งเรื่องระยะเวลาสิทธิบัตรถือครอง ทั้งเรื่องกลุ่มโรคต่างๆ แล้วก็ทั้งเรื่องนโยบายกับเกี่ยวกับกฎหมายอะไรออกมาเนี่ยมันค่อนข้างเกี่ยวกันหลายเรื่องครับ แล้วมันก็ลงทุนไปในหลายๆประเทศด้วย ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นการรวบตึงเบื้องต้นให้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเริ่มสนใจหุ้นตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ทั้งหมดเป็นการชวนคุยแชร์ข้อมูลแชร์ความรู้เท่านั้นเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมีข้อมูลที่ผมคิดเห็นส่วนตัวด้วย แล้วก็ข้อมูลอาจจะผิดพลาดได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเป็นต้องดูข้อมูลจากหลายๆสื่อเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพียงเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้มาครับมาดูกัน MEGA ครับชั่วชีวิตของมันเนี่ยคือแบบนี้ฮะชื่อเต็มมันคือบริษัท MEGA Life Science นะครับจริงๆ MEGA เนี่ยเข้าตลาดมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยแล้วมันก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆ ถึงแม้ช่วงหลังๆอ่ะจะมีอะไรที่มันแผ่วๆไปบ้างทั้งจากหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งผมจะมาซูม ห้า ปีแบบนี้ครับ ช่วง ห้า ปีอ่ะผมว่าหลังๆที่มันร่วงลงมาเนี่ยประเด็นหลักๆเลยนะ คือจากหัวคลิปผมเลยอ่ะคือเรื่องพม่าครับ เพราะว่า MEGA เนี่ยมันมีรายได้ส่วนหนึ่งมันไปกระจายอยู่ที่พม่าครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มีนัยสำคัญด้วย แล้วพอพม่ามันเกิดสถานการณ์ทางการเมืองเกิดภาวะสงครามขึ้นเนี่ย มันก็กระทบกับตัวของ MEGA Life Science เนี่ยเต็มๆ อันนี้ก็คือเรื่องแรก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนค่าเงินครับ เพราะว่ารายได้ของ MEGA เนี่ยกระจายไปหลายประเทศ หนึ่งในนั้นน่ะก็จะมีพวกเวเนซุเอลาแล้วก็มีประเทศแถบแถบแอฟริกาด้วยครับ ซึ่งก็ยังมีความไม่มั่นคงทางการเมือง แล้วก็ยังมีความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงอยู่ทำให้ก็กระทบกับตัวมันเองโดยตรงนะครับ ซึ่ง ผมอยากบอกว่าเจ้า MEGA เนี่ยนะ มันเป็นหุ้นไทยไม่กี่ตัวครับที่สามารถสร้างรายได้ในระดับ global ได้จริงๆครับ คือที่ผ่านมาน่ะที่ผมทำคลิปอะส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นไทยที่เริ่มมีรายได้จากการส่งออกมากขึ้น เริ่มส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีเม็ดเงินไหลกลับเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าจะมีบางบริษัทในตลาดหุ้นไทยที่เขาทำได้แล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ซี พี เอฟ หรือว่า ที ยู อ่ะที่รายได้มันเป็นระดับ global แล้วอ่ะ MEGA ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแต่ว่าตัว MEGA เนี่ยตัวประเทศที่เขาไปน่ะมันจะไม่ใช่ประเทศที่แบบเจริญแล้วประเทศใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าลักษณะการทำงานของเขาอะก็คือเขาจะไปตั้งรกรากครับให้กับประเทศที่อาจจะแบบโลกที่สามอยู่อาจจะยังเป็น emerging อยู่ frontier อยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ค่อยๆเติบโตกับมันครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างถูกครับเพราะว่าตัว MEGA เนี่ยสินค้าเขาก็คือยาใช่ไหมครับแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าบริษัทยาใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะอย่างเช่น Pfizer หรือว่า Johnson and Johnson นะครับที่มาแรงๆช่วงนี้ก็จะเป็น AbbVie elly lilly novo Nordisk อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าตัว MEGA เนี่ยครับเขาจะไม่ไปเจาะตลาดใหญ่ๆแข่งกับตัวเจ้าใหญ่ๆที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยณช่วงเวลาที่ผ่านมานะแต่ว่าเขาเลือกจะไปเจาะในตลาดเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปเวลาผู้บริโภคหรือว่าประชาชนในประเทศนั้นๆเนี่ยเติบโตขึ้นก็จะติดกับตัวแบรนด์เขาทั้งในแง่ของยาทั้งในแง่ของอาหารเสริมยกตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันคือพม่านะครับซึ่งถ้าเกิดไม่เกิดภาวะทางการเมืองแบบเนี้ยผมว่าก็น่าจะเติบโตได้มากกว่านี้แต่ทั้งเนี้ยเราก็ต้องดูนะว่าปัญหาพม่าตอนเนี้ยมองเป็นชั่วคราวหรือว่ามองเป็นถาวรอันเนี้ยคืออีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็อีกสองประเทศที่เขากำลังโฟกัสอยู่ก็จะมีทั้งเวียดนามนะเวียดนามก็เริ่มมีการสร้างโรงงานแล้วก็ตัวอินโดนีเซียเนี่ยทางผู้บริหารก็โฟกัสนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็ไปหลายประเทศนะมีโซนแอฟริกา Southeast Asia ประเทศอื่นๆออสเตรเลียก็มีนะนะครับแต่ก็ยังเป็นรายได้ต่างๆแต่ละส่วนไปนั่นเองนะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือภาพรวมของราคาแล้วก็การทำการตลาดของ MEGA นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ทางผู้บริหารของ MEGA เนี่ย ครอบครัวก่อตั้งเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่มีเชื้อสายอินเดียครับแล้วก็ผู้บริหารณตอนนี้ที่ทำคลิปก็คือคุณวิเวกดาวันซึ่งก็มีเชื้อสายอินเดียเช่นกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการผลิตยาของโลกครับวัตถุดิบหลักโรงงานหลักๆแล้วก็ส่วนผสมหลายอย่างที่ค่อนข้างสำคัญน่ะมันอยู่ที่อินเดียเป็นแบบมีนัยสำคัญครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็น fact ครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่นักลงทุนคิดกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดผู้บริหารมีเชื้อสายอินเดียเนี่ยอาจจะได้บางอย่างที่ได้เปรียบก็ได้นะในการผลิตยาครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ อันเนี้ยจะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะจริงๆมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าผมจะโชว์ตรงนี้ก่อนเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่า MEGA เขาอยู่ตรงไหน คือในอุตสาหกรรมยาครับมันจะมีบริษัทที่คิดค้นแล้วก็วิจัยยาแล้วก็ผลิตออกมาแล้วเขาจะได้สิ่งที่เรียกว่า patent patent ก็คือคล้ายๆสิทธิบัตรนะครับซึ่งบริษัทประเภทนี้ก็จะเป็นอย่างเช่น Pfizer Johnson and Johnson แล้วก็ดังๆก็คือ AbbVie Eli Lilly แล้วก็ Novo Nordisk จะเป็นชื่อบริษัทประมาณนี้ครับหรือว่า AstraZeneca ซึ่งบริษัทพวกนี้ แน่นอนมันเป็นบริษัทอเมริกา แต่ว่าการทำงานของเขาอ่ะก็จะเป็นวิจัยยาผลิตยาอะไรบางอย่างมาได้ อย่างเช่นช่วงวัคซีนโควิดใช่ไหมครับ หรือว่าช่วงกระแสตอนนี้ก็คือยาแบบยาลดความอ้วน ยาแบบแก้เบาหวาน แก้มะเร็งอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอมันได้ตรงเนี้ยพอบริษัทพวกเนี้ยผลิตมาแล้ว เขาจะได้ patent ครับ ก็คือเป็นสิทธิบัตรให้กับบริษัทผู้ผลิตอ่ะเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถจำหน่ายยาตรงนี้ได้ ในค่าที่เขาแบบค่าเหนื่อย ค่าที่ต้องแบบทำการวิจัยล้มเหลวมามากมายกว่าจะได้ตัวยาสำเร็จสักหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะขายได้ ยี่สิบ ปีครับ ซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นช่วง enjoy นะ ก็คือช่วง patent ซึ่งตัว MEGA เนี่ยไม่ได้อยู่ใน stage นี้ครับ ตัว MEGA น่ะอยู่ใน stage ที่เรียกว่า first generic ครับ ก็คือจากตัวยาสิทธิบัตรในข้อมูลหน้านี้นะคือ ยี่สิบ ปี พอมันหมดตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ first generic ที่จะเอายาตรงนั้นเนี่ยเอามาทำต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัว MEGA เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายเป็นลำดับที่สอง ต่อจากรายแรกที่เขาผลิตขึ้น อันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะ จริงๆเนี่ยมันมี detail ค่อนข้างเยอะครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปเจาะต่อนะ ถ้าเกิดสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทางนักลงทุนเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ ในเมื่อทางอินเดียเนี่ยก็มีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นในอุตสาหกรรมยาเหมือนกันนะ เพราะว่าสิ่งที่ต้องผลิตยาหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ผลิตมาจากที่นั่นทำให้อาจจะได้ connection บางอย่างหรือเปล่า ที่สามารถรู้ได้ว่าแบบเออไอยาตัวนี้มันกำลังจะขายดีในอนาคตนะ หรือว่าได้ข้อผลประโยชน์ดี ๆ อะไรบางอย่างหรือเปล่าจากแง่ connection ตรงนี้ อาจจะทำให้ตัว MEGA เนี่ยได้รับโจทย์ได้รับ choice ที่ดีกว่าเจ้าอื่นหรือเปล่า อันเนี้ยก็เป็นที่นักลงทุนคิดกันนะครับ ตรงนี้คือส่วนของยานะครับ โอเค ทีนี้ผมพาไปดูส่วนของผลิตภัณฑ์เขาบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้บริโภคทั่วไปก็อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหม MEGA วีแคร์ที่โฆษณาทางทีวีค่อนข้างเยอะ แต่อยากจะบอกว่าสินค้าที่มันมีนัยสำคัญอีกอันนึงจริงๆ ก็คือตัวเจ้าพวกยานี่นะครับ ก็คือยาพวกเนี้ยยาโรคประจำตัวยาทั่วไปวิตามินอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งยาก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมีนัยสำคัญของเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วคืออย่างพวกอาหารเสริมวิตามินอะไรพวกนี้นะ เอ็น เอ ดี บี เอ็น เอ ซี นะครับที่เรามองเห็นกันโดยตลอดนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า MEGA ทำการตลาดได้ดีมากๆครับ คือผมถ้าผมไม่ได้เป็นนักลงทุนอ่ะ ผมจะไม่รู้เลยครับว่า MEGA เนี่ยมันเป็นบริษัทคนไทยครับ ผมจะนึกว่าบริษัท MEGA นี่มาจากแบรนด์นอกมาจากยุโรปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมคิดว่า position ของ MEGA เนี่ยเขาจะราคาเขาอ่ะจะย่อมเยาวกว่า Blackmore เล็กน้อยครับ แต่ว่าจริงๆ ราคามันไม่ต่างกันมากนะ แต่ด้วยความที่ Blackmore น่ะเขามาก่อนครับ แล้ว MEGA ก็เริ่มทำการตลาดตามทำให้แบบเอ๊ะรู้สึกว่าแบบต้องสู้ราคานิดนึงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าตัว branding เนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ ตรงนี้บอกเลย แล้วก็อันนี้ครับเขากำลังเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องเวชสำอางครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ MEGA เขาเน้นแนว healthcare มากกว่าครับ แนว cosmetic เนี่ยก็อาจจะมาบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะออกแนวทรงยาซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้ทราบเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วนะ แล้วก็วิธีการทำการตลาดของเขานะครับ ทีนี้มาลองดูข้อมูลเชิงลึกนิดหน่อยครับ ผมจะเอาจาก Opp Day ครึ่งปีแรกครับ สองพันยี่สิบห้า ก็คือ คิว สอง นั่นแหละนะครับ MEGA นะครับ ลองไล่ไปตามเขาเลยนะ MEGA เนี่ยแบ่งออกเป็นสองธุรกิจครับ ธุรกิจแรกก็คือ Mega We Care ครับ ก็คือผลิตทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ก็คือตัวยาอาหารเสริมคอสตัวยาอาหารเสริม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ healthcare ต่างๆนานา ซึ่งตรงเนี้ยจำหน่ายเป็นแบรนด์เขาครับ ถามว่าจำหน่ายเป็นแบรนด์เขามันดีตรงไหน คือ margin มันจะสูงกว่าครับ การมีแบรนด์ด้วยตัวเอง แล้วตัวเขาเองอ่ะจริงๆก็มี โอ อี เอ็ม นะครับ ที่หลักๆที่มี โอ อี เอ็ม ที่เขาบอกใน Opp Day ก็คือตัวออสเตรเลียนะครับเขาก็มีการผลิต โอ อี เอ็ม อยู่บ้าง แต่ว่าต้องถือว่าเป็นส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่กว่าๆเนี่ยก็คือตัวยา First Generic แล้วก็ตัวอาหารเสริมของเขา อีกส่วนหนึ่งก็คือ Max Care ครับ Max Care อันนี้คือ Distributor คือที่ผมบอกว่าเขาไปตั้งรกรากแหละหมายถึงว่า เขาไปตั้งรกรากเป็นตัวแทนจำหน่าย Distributor เป็นการจัดการโลจิสติกในแง่ของผลิตภัณฑ์ยาในประเทศนั้นๆน่ะที่โดดเด่นจริงๆเลยก็คือตัวพม่าครับ ซึ่งพม่าเนี่ยมีสัดส่วนตรงเนี้ยถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในส่วนของ Max Care เนี่ยทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยประสบเอ่อเรื่องราวของสงคราม เรื่องราวของกระทบกระทั่งกันในพม่าเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับรายได้ในส่วนนี้ของเขาโดยตรงนะครับ แต่ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอรู้ว่าถ้าเทียบตัว Margin กันแล้วเนี่ย Mega We Care เนี่ยจะได้กำไรมากกว่าตัว Max Care ครับ เพราะว่าตัว Max Care เนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นแค่ Distribution ตัว Logistics เท่านั้น แต่ว่า Mega ก็ได้ประโยชน์ก็คือ ถ้าเกิดเขาครอง Distribution ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ Mega We Care ของเขาเนี่ยก็สามารถเอามาจำหน่ายผ่าน Max Care ของเขาได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ ผู้บริหารเขาบอกว่าช่วงที่เขากำลังก่อตั้งครับ ตอนในประเทศไทยอ่ะเหมือนกับว่ามันมี distributor ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้มาแข่งตรงนี้ เขาก็เลยเลือกที่จะไปแข่งไปตั้งรกรากในพม่า ในเวียดนาม ในอินโดนีเซียมากกว่า ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ตรงเนี้ยมา สามสิบ ปีแล้วครับ ก็ถือว่าแบบเป็นการไปต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ ตรงเนี้ยเพราะว่าเขาก็ทำได้มาโดยตลอดนะครับผม โอเคนะ นี่คือสัดส่วน ทีนี้ครับมาแบ่งสัดส่วนกันบ้าง จริงๆก่อนหน้าเนี่ยสัดส่วนมันจะพอๆกันครับ มันจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าพอหลังจากเกิดเรื่องพม่าเนี่ยไอ้ตัวสัดส่วนสีเหลืองอ่ะของ Max Care เนี่ยก็เริ่มลดลงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดอ่ะตอนเนี้ยมันเหลือแค่ประมาณ สองพันสองร้อย เท่านั้นเองจากทั้งหมด หกพันหกร้อย เหลือแค่หนึ่งในสาม ส่วนตัวสีเขียวนั่นก็คือ Mega We Care ครับ เพื่อจะเห็นว่า Max Max Care เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัว Mega We Care ที่เป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยตัวยาเขาตัวอาหารเสริมเขาเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเทียบครึ่งปีนี้กับครึ่งปีที่แล้วนะครับผม มาทีนี้ดูสัดส่วนรายประเทศบ้างครับ หลักๆของเขาเนี่ยก็คือ Southeast Asia ครับ หลักๆเลยนะ แล้วก็รองลงมาก็จะมีแอฟริกา แล้วก็เป็นประเทศส่วนอื่นๆนะครับ ส่วน Revenue Mix เนี่ยก็อย่างที่เห็นตามรูปด้านล่างครับ Mega Mega We Care เนี่ยก็เป็นสัดส่วนประมาณเกือบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สองจุดสอง อ่า ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นส่วนของ Max Care นะครับ ซึ่ง Southeast Asia เนี่ยเป็นสัดส่วนมากถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเรียกไปเป็น เจ็ดสิบแปด เลยแล้วกันนะครับ ส่วนของอินโด อินโดไชน่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ยังถือว่าหลักๆที่เขาไปเนี่ยก็ยังคงเป็นประเทศแถบๆนี้อยู่ครับ รอบๆบ้านเรานะ นะครับผม ทีนี้ครับดูตัว Margin จะเห็นได้ว่าตัว Mega We Care เนี่ยจะมี Margin ที่สูงกว่า Max Care ครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาโดนกระทบเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาทด้วยครับ การผันผวนของค่าเงินเนี่ยทำให้ตัว Margin ของ Mega We Care เนี่ยลดลงครับ ส่วน Max Care เนี่ยตรงนี้ผู้บริหารเขาบอกว่าที่ทำให้ Gross Margin มันเพิ่มขึ้นน่ะ มันเกี่ยวกับการควบคุมเรื่องต้นทุน เกี่ยวกับเรื่อง Product Mix อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณตอนนี้ครับ คือ Gross Margin น่ะมันเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าตัวเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยมันลดลงนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า Gross Margin ของ Mega We Care รอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมว่าสูงนะ ผมถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของอุตสาหกรรมนี้ครับ ส่วน เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยก็บวมครับ ดูเส้นสีเหลืองครับ มันพุ่งขึ้นมา สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ก็อย่างเรื่องราวที่ได้เล่าไปนะครับผม ทีนี้ดูภาพรวมทั้งหมดครับ จะเห็นว่าตัว net profit เนี่ยก็ลดลงครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในรอบครึ่งปี แล้วก็พอมา adjust ปุ๊บเนี่ยก็ลดลงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทีนี้อยากให้ลองดูตัวระยะยาวครับ แผนของเขาเนี่ยก็คือจาก สองพันยี่สิบห้า นะ เขาบอกว่าอีก ห้า ปีอ่ะ สองพันสามสิบ น่ะ ตัว revenue เขาจะ double ครับ คือปีเนี้ย สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน มั้ง เขากะจะแตะประมาณสัก สามหมื่น อะประมาณนั้นนะ เออ ประมาณแบบอาจจะจะ double ภายใน ห้า ปีอะ ทีเนี้ยการเติบโตมาโดยตลอดอะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาเติบโต ซี เอ จี อาร์ มาตลอด หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เริ่มมีมาแผ่วตอนล่าสุดนี่แหละ ตอนเจอเรื่องพม่าเนี่ยมันเลยลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว Net Profit เนี่ยก็เติบโตเช่นกันนะ ถ้าเกิดเทียบ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ อ่ะเขาเติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เติบโตมาโดยตลอด แต่ว่ามันก็เริ่มมาสะดุดในรอบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีคำถามถามใน Opp Day เยอะครับว่าเรื่องพม่ามันจะยังไง ผู้บริหารเขาบอกว่าเขาก็มีมุมมองว่ามันน่าจะ bottom out นะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่ามันก็มีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างอยู่ ซึ่งตรงเนี้ยผู้บริหารก็บอกตรงๆเลยว่าแบบโอเค มันยากอยู่ครับ แต่คิดว่าก็น่าจะใกล้ bottom เต็มทีแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คือคำตอบของเขาใน Opp Day ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองอ่ะก็มองว่ามันยากครับ คือสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะเผลอๆคนอยู่ตรงนั้นยังไม่รู้เลยเลยครับว่ามันเอาจะเอายังไงนะครับผม ก็ต้องเป็นความเสี่ยงครับ ต้องบอกตรงว่าช่วงราคา MEGA ที่มันลงมาหลังๆเนี่ยมันมาจากเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันคาดเดาได้ยากมากๆครับ ไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น overhang ของตัว MEGA มันนะครับ อืมนะตรงนี้พอเป็นตารางก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะว่าเอมันก็ค่อยๆเติบโตมาได้ตลอดนะ แต่ว่ามันจะมาสะดุดในรอบล่าสุดนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคส่วนตัว Net Cash เนี่ยจริงๆ Net Cash ของตัว Mega เนี่ยเรื่องเงินสดเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะ เพราะ Net Cash มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีเลยคุณดูดิ สองพันสิบเก้า เนี่ยประมาณ ห้าหกเจ็ด นะครับ ส่วนตัว สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ ครึ่งปีแรกอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ก็ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดี คือทำมาหากินแล้วมีเงินสดเก็บอ่ะ อืม ผมว่าค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ ส่วน Cash Cycle เนี่ยก็ตามเรื่องตามราวครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ โอเค ส่วนตัว Future เนี่ยเขาก็บอกว่าโอเค ก็จะมีเพิ่ม โอ อี เอ็ม มากขึ้นนะ ตามเรื่องตามราวขยายไปยังประเทศต่างๆ ทำ branding จัดการเรื่อง distributor ประมาณนี้นะครับ และเขาก็เน้น โอเค อินโดนีเซียนะ consumer demand ไปเวียดนามโรงงานก็สร้างอยู่ แล้วก็ product pipeline ก็มีออกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดนะครับผม โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของอัปเดต ตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงครับ ผมคิดว่า ตัว Mega We Care เนี่ยครับ ผมคิดว่า ภาพของนักลงทุนที่เราจะมอง Mega We Care สิ่งที่น่าเบื่อแน่นอนก็คือมันไม่ใช่หุ้นที่แบบจะ growth เร็วๆ จะโตเร็วๆ ได้ได้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเน้นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ แล้วธุรกิจแบบเนี้ยมันต้องแบบใช้ความค่อยเป็นค่อยไปค่อนข้างสูงครับ มันจะไม่มีความ hype มันจะไม่มีความเป็นแฟชั่นน่ะ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาทำน่ะเขาเป็น first generic ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยกว่าตัวยาแต่ละตัวเนี่ยมันจะมาถึง first generic อ่ะ แปลว่ายานั้นน่ะมันซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของผู้คนแล้วครับ คือเขาจะไม่เหมือนพวก elly lilly หรือว่า novo Nordisk หรือว่า AbbVie ที่ทำยาและ hype อ่ะ อย่างเช่นตัวยาเบาหวาน ยาลดความอ้วนทันเนี่ย มาปุ๊บตลาดตอบรับปั๊บคนไฮมีข่าวไวรัลทันทีอะไรประมาณเนี้ย มันจะไม่ใช่ใน story นั้นนะ มันจะเป็น story แบบผู้มาทีหลังอ่ะ เออ แต่ว่าเป็นผู้มาทีหลังที่แบบอยู่ในประเทศที่แบบอาจจะเจริญน้อยหน่อย แล้วก็ครอบคลุมไปในตลาดนี้ ค่อยๆเติบโตไปกับการเจริญเติบโต จี ดี พี ของประเทศต่างๆที่เขาเข้าไปอยู่ ดังนั้นเนี่ย ตัว MEGA เนี่ยเลยจะค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็เป็นที่สนใจกับนักลงทุนในแนว Fundamental หรือว่าแนว วี ไอ ครับ เอาง่ายๆอ่ะ <laughs> คือแนวถือยาวแหละนะครับ เขาจะค่อนข้างสนใจตรงนี้เพราะว่า business มันดี มันเป็นหุ้นไทยที่เอ่อกลุ่มลูกค้าก็ดี business ก็ดี แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่ดี คือมันมีการเติบโตเป็น megatrend ค่อนข้างชัดเจนอ่ะ จาก megatrend โลก แล้วตัวผู้บริหารเขาว่าทำการตลาดก็ถูกทางถูกทางกับสเกลที่เขาอยู่ตอนนี้ คือทุกอย่างมันค่อนข้างดูดีไปหมดเลยครับ ในแง่ fundamental เหลือแค่ว่าเราจะซื้อใน valuation ที่เท่าไหร่ แล้วก็สถานการณ์ที่ไม่อาจคาดฝันนะก็เป็นความเสี่ยง คือเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่พม่านะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าเขาก็ไปประเทศที่แบบยังไม่ได้ settle ซะทีเดียวประมาณเนี้ยแอฟริกาประมาณเนี้ยอินโดนีเซียอะไรประมาณเนี้ยก็ยังคงมีความผันผวน แล้วก็ยังคงมีภาวะความไม่แน่นอนหลายๆอย่าง ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น overhang ที่แบบเอ้ยคนลงทุนน่ะก็ต้องรู้ว่าแบบอนาคตอ่ะอาจจะเกิดอะไรที่เราไม่คาดฝันจากประเทศต่างๆที่เขาไปอยู่ ยิ่งเขาไปอยู่หลายๆประเทศเนี่ยหลายๆอย่างน่ะก็จะเริ่มส่งผลตามสัดส่วนรายได้ที่มันเข้ามาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย MEGA เนี่ยมันก็เลยจะมีข้อดีข้อเสียประมาณนี้นั่นเองครับ ผมก็มา wrap up ให้ฟังนะครับผม ทีนี้ดูภาพรวมบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอยืมเซตหน่อย ตอนนี้นะครับ balance sheet นะครับหนี้สินประมาณ สี่พัน ครับ แต่ว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย ครับหนี้น้อยกว่าทุนครับ อันนี้ก็เป็น balance sheet ที่ดูดีครับ แล้วก็ที่ผ่านมานี่ออกแนวอิ่มตัวซะด้วยนะ ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ พอมา หกสิบห้า ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน ยาวๆเลยครับ มา สี่ ปีซ้อน ก็ถือว่ามีความอิ่มตัวในแง่ของ asset นะครับ เรื่องการเติบโต ส่วนตัวรายได้เนี่ยก็อิ่มตัวเหมือนกันนะ ประมาณ หมื่นสี่พัน แล้วก็ค้างๆอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน มาสักพักใหญ่ๆแล้วฮะนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่อยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ เจอสถานการณ์พม่าไปนะครับ แล้วก็ส่วนตัวกำไรสุทธิเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นะครับ ค้างๆมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าพูดในแง่การเติบโตเนี่ยประมาณ สี่ ปี ห้า ปีย้อนหลังเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะเติบโตเท่าไหร่นะครับ ทั้งเรื่องสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะนะครับผม แต่ทั้งนี้เนี่ย อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี เนี่ยก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับ ประมาณ สิบห้า สิบแปด กำไรสุทธิประมาณ สิบสอง นะครับ แต่ พี อี ตอนเนี้ยโอ้โหร่วงไปเหลือ สิบสาม ครับ ถูกสุดใจครับตอนนี้ แล้วก็เงินปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ก็ไม่มีใครรู้นะว่าสถานการณ์พม่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เพราะต้องบอกว่า สาม ปีที่แล้วเนี่ย MEGA มันอยู่ในโซนราคาที่สูงกว่านี้ค่อนข้างเยอะครับ เหมือนมันโดนทุบลงมาเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยฮะ อืม ผมว่าเกือบเกือบครึ่งแล้วนะครับผม ก็ถือว่าแล้วแต่บุคคลครับว่าจะมองเป็นโอกาสหรือว่ามองเป็นแบบต้องคอยดูไปก่อนเนี่ยก็แล้วแต่ละกันนะครับผม ทีนี้มาลองดูตัว sum ของ Investing Pro ครับว่า sum อะไรบ้าง MEGA นะ ตอนนี้มีเงินสดมากกว่าหนี้สินในงบดุลนะครับ แล้วก็บอกว่า พี อี ต่ำ แล้วก็จ่ายเงินปันผลในระดับที่มากนะครับ โอเค แล้วก็เป็นผู้นำในการดำเนินอุตสาหกรรมเภสัชกรรมนะครับ ทีนี้ดูกราฟหน่อย ผมชอบฟังก์ชันนี้นะครับ เขียวเข้มก็คือรายรับครับ เขียวอ่อนคือกำไรขั้นต้น ส่วนสีน้ำเงิน สีฟ้าก็คือตัวราคาครับ จะเห็นว่าหลังจากช่วงปี สองสอง ผมว่าหลังจากสถานการณ์พม่าแหละ MEGA ก็โดนทุบมาโดยตลอดนะครับ แม้ว่าจะมีคนคอยพยายามจะพยุงขึ้นมานะแต่มันก็ไม่รอดครับ จาก sentiment หุ้นไทย sentiment เศรษฐกิจไทย ทรัมป์ tariff เอยหลังๆเนี่ย มันก็เอาไม่อยู่ครับ มันก็ร่วงลงไป ตอนนี้ต่ำกว่ากำไรขั้นต้นด้วยนะ อืม เพื่อนๆจะมองว่าแบบมัน under value มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันก็จะมีหุ้นบางตัวนะที่มันร่วงหนักมาขนาดเนี้ย มันค่อนข้างจะต่ำมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่มีใครรู้ครับว่าตัว fundamental ในอนาคตต่อไปจริงๆอ่ะ มันจะเป็นยังไง หรือว่า sentiment แนวโน้มมันจะเป็นยังไง ก็ต้องฝากเพื่อนๆใช้วิจารณญาณและกันนะครับผม โอเค ถ้าเกิดชื่นชอบฟังก์ชันแบบนี้นะครับ Investing Pro ก็เป็น partner สุดแสนจะน่ารักของช่องผมนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดสูงที่สุดที่creator คนหนึ่งจะให้คุณได้เลยนะครับ รับไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ก็ขอฝากคอร์สที่ผมทำกับ Skill Lane ด้วยครับ สิบ บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นครับ รวมประสบการณ์ สิบ ปีของผมว่าคนเราเนี่ยจะเจ๊งท่าไหนได้บ้าง เอามาสรุปรวมเป็นคอร์สครับ ถ้าเกิดอยากจะปิดโอกาสขาดทุนนะครับ ลดโอกาสหมดตัวก็แนะนำคอร์สนี้ครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะ ต้องบอกว่า MEGA เป็นหุ้นที่ควรจะมองยาวๆครับ เพราะว่าผมดูมาหลายปีแล้วครับ MEGA มันไม่เคยมีstory short term เลยครับ คือ MEGA เป็นหุ้นที่ไม่เคยมีstory เชิงบวกแนว short term เลยตั้งแต่ สี่ห้า ปีหลังจากโควิดเป็นต้นมาครับ คือเขาจะมองยาวมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตัวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันทุบราคาหุ้นเนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นโอกาสนะเพราะก็ต้องบอกตรงๆว่า สาย Fundamental เนี่ยก็มีหลายท่านครับที่ชื่นชอบแล้วก็ชมชอบในหุ้นนี้ครับ แล้วเขาก็มีเหตุผลที่ผมคิดว่าฟังขึ้นด้วยนะ เพราะว่าการมองยาวๆ การเติบโตไปใน MEGA เทรนด์แล้วก็แนวทางที่เขาทำเนี่ยกับการทำประเทศแบบเจริญน้อยๆมาก่อนเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันก็ถูกทางกับสเกลที่เขาอยู่ครับ แล้วก็มีโอกาสเติบโตได้จริงๆ แต่ทั้งเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงหลายอย่างที่อย่างที่ผมได้บอกไปที่เราไม่รู้ในอนาคตครับ MEGA เนี่ยตัวธุรกิจเองเนี่ยมันดีคือตัวมันเองอ่ะมันดีครับ แต่ว่าความเสี่ยงอ่ะมันเกิดจากการที่ว่ามันขยายไปหลาย ๆ ที่อ่ะแล้วแต่ละที่มันก็มีปัญหาเฉพาะตัวของมันถูกไหมครับทำให้มันก็ยังคาดเดาอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งทั้งหมดตรงเนี้ยก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักครับว่าข้อดีแบบนี้ข้อเสียแบบนี้เพื่อนๆคิดว่ามันควรจะซื้อใน valuation เท่าไหร่นั่นเองครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับในคลิปนี้นั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่าอยากจะแชร์ความรู้ในเชิงเภสัชเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นตัวเนี้ยก็ยินดีเลยครับ ลิงก์เอ่อไปดูด้านล่างได้เลยครับ พิมพ์เพิ่มเติมได้ด้านล่างผมกับน้องๆจะได้มาอ่านแลกเปลี่ยนกันนะครับ ร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นและกันนะครับผม ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ และพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเลยพี่และนาวได้ไหมนะครับวันนี้ผม
คุณเคยไหมครับ ตั้งใจศึกษาการลงทุนหุ้น วางแผนซื้อสดิบดีกะจะขายได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ แต่สุดท้ายเจ๊งครับ ถ้าเกิดคุณเคยประสบเหตุการณ์แบบที่ผมบอกนะครับ คอร์สนี้ผมว่าเหมาะกับคุณครับ ผมวิสรุตพรโชคธนเสถียรชื่อเล่นวินหวังครับ ประสบการณ์ลงทุนหุ้น สิบ ปีครับ ผมเป็นเจ้าของช่องและผู้ก่อตั้งช่อง YouTube และเพจ Facebook มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ ช่องและเพจที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนหุ้น วิเคราะห์หุ้นรายตัว กระแสข่าวต่างๆของหุ้น คอร์สนี้ชื่อว่า สิบ บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นครับ คอร์สนี้นะครับผมสรุปบทเรียนที่เรามักจะพลาดจนอาจทำให้หมดตัวได้เลยนะครับ โดยผ่านการอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนทุกคนครับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจให้โอกาสกับคอร์สนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันมาจากการศึกษาทุกอย่าง แล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับในตลาดมาตลอด สิบ ปีนะครับกลั่นออกมาเป็นใจความแบบสรุปแล้วก็เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้เลยครับ และผมเนี่ยก็คิดว่ามันคุ้มค่าเกินราคาที่จะจ่ายมากครับ ถ้าเทียบกับเม็ดเงินที่เรามีโอกาสขาดทุนหุ้นครับ สามารถลองพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ และคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ครับ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skill Lane ที่เดียวนะครับ แล้วเจอกัน